อันนี้คิตตี้ทำอะไรอยู่คิตตี้ทำอะไรอยู่พี่เปาคิตตี้ทำอะไรอยู่ คิตตี้จะร้องไห้ไหม คิตตี้จะร้องไห้ไหมครับ
ไม่รู้
แล้วพี่เปาร้องไห้ไหม จริงเหรอ พี่เปาไม่เคยร้องไห้เลยเหรอ หนูคิตตี้
จะฉีด
ฉีดแน่ เอาพี่เปาอะไรน้องจะร้องไหมน้องจะร้องไหม
ปกติฉันจะมายืนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ให้กำลังใจน้องให้กำลังใจน้อง
เก่งจังเว้ยร้องไห้เลยเนาะ
เอา
ทำไมเก่งแล้ว
เอาน้องทำไมไม่ร้องไห้เลยพี่เปา น้องรู้ตัวไหมเนี่ยคิตตี้
พี่ผิดหวังใช่ไหมนึกว่าน้องจะร้องไห้ พี่ผิดหวังมาก
พี่ผิดหวังมาก พี่เปาเคยร้องไหม คือ
พี่ผิดหวังมากจะร้องไห้ใช่ไหม
ทำไมน้องไม่รู้ น้องลืมร้อง